สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีที่เบอร์ลินนะคะ วันนี้มาเจอกับช่องยุพา easyMom ที่เบอร์ลินนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะพากันมานี่เลยตลาดนะคะ ตลาดนัดที่คิดว่าเป็นตลาดนัดวันศุกร์ที่เมืองไทยนะคะ ก็คือเป็นตลาดของคนไทยนะคะ ที่ว่าเขาชอบมาขายของกันที่ park นะคะ ก็คือไทย Park ที่ขึ้นชื่อของเบอร์ลินนั่นเองนะคะ ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายอาหารอร่อยสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารกันนะคะ เมื่อกี้ก็พาไปดูแล้วนะว่าจะมีห้องน้ำมีสนามเด็กเล่น ให้พ่อแม่ได้มาเอาลูกๆมาเที่ยวมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจหรือมาปิกนิกนะคะ หรือว่ามากินอาหารกันนั่นเอง ตอนนี้เราพร้อมแล้วไปดูอาหารกันเลยนะคะ ว่าจะน่าอร่อยแค่ไหนเนาะเหมือนเมืองไทยแค่ไหนไปกันเลยค่ะ ลูกสาวกับเพื่อนกับญาติ นางดีดาทุกคนนี่ที่นี่ก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ ถ้าใครพาลูกหลานมาที่ park สวนคนไทยเรียกว่า park คนไทยเลยนะคะ ก็คือจะมีนี่เลยให้เด็กๆเล่นนะคะพ่อแม่ก็นั่งรับประทานอาหารกันไปนะคะ แต่นี่เราจะเดินไปเข้าห้องน้ำกันนะคะเขามีห้องน้ำไว้บริการด้วยนะคะ ทุกคน นึกถึงตลาดบ้านเราเลยอะเหมือนมากทุกคน อาหารนี่คุณจะกินอะไรคะมากมายหลากหลาย แต่อันนี้เราไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนี่มาดูห้องน้ำกัน มากับนางนะคะ <laughs> ลูกสาวคนกลาง กับญาติของ easyMom เองนะคะ นางอาศัยอยู่ที่เบอร์ลิน นี่นานมากนี่คือห้องน้ำนะคะ เต็มเหรอ ทุกคนมีไอติมกะทิขายด้วยนะคะ
ไอดอนให้กินป้ามึงสิ
น่ากินมากเลย
ว่าเจอแล้วใช่ไหม
หนูจะเอาอะไรล่ะลูก
บอกเอาขนมชั้น
แม่กับลูกกันเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ขนมชั้นกล่องนึงน้องบีเอาอะไรลูก เอา
นั่นกับลูก
ปั๊บ ปั๊บใช่ไหม
อะไร
ปั๊บกล่องนึง
แบบนี้คุณแม่ยังสวยลูกสาวจะไปก่อนแล้ว
เอาป๊อปกล่องนึง
ลูกสาวเดินได้แล้วพี่กับน้องเดินตามค่ะ
แล้วหนูเอาวุ้นไหมเอาวุ้นไหมลูก หรือไม่เอา
Ich weiß nicht, wie das schmeckt.
Schmeckt. Kommst du noch mal?
ใช่ไหม
Ja.
ใช่ไหมสามกล่องเท่าไหร่คะ
12ค่ะ ไม่เอาหนมเปี๊ยะเหรอ
Oh, oh, oh.
เนี่ยเปี๊ยะไข่เค็มก็มี
ไม่เอาอะค่ะเดี๋ยวให้เขาลองทานแค่
เออลองก่อน เอาทานที่นี่เลยไหม
12นะคะ
ค่ะ นั่น
สาวเจ้าชาเย็นนะคะเท่าไหร่คะ
3 ออยค่ะ
3 ออย 3 ยูโรนะคะไปคูณด้วยตังไทย
มีมัทฉะทีด้วย เอามัทฉะไหม
เออไม่เอา
อันนี้หนูจะกินอันนี้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชาเย็น อันนี้ลูกสาวอยากกินกล้วยทอดนะคะมันทอด5 ออนอันนี้เป็นขนมอะไรไม่รู้หม่าม้าไม่รู้จัก
Mm.
3 4 5ตั้งเหรียญได้เนาะ สีน่ากินใช่อร่อยไหมอร่อยปะ
Mhm.
อร่อย
Aber nicht zu süß.
นี่สุดๆจะแป้สักนี่สุดๆ
Nicht mich zeigen.
มันไซส์เกินไปหลายรอบแล้วล่ะไอ้เตี้ย ไป
Mhm.
ไปฟรี
ทำมุมไม่บ้านเรามั่งไง นั้นไม่มีมุมให้คนถ่ายรูป
<laughs> เอามาเต้น
เกียร์ไงคะทุกคนให้ค่ะ ที่มาอารมณ์ดีถ้าได้กิน
เอาแล้วมันstehen da und gucken. Ist halt meine Mutter, man sieht dich nicht, aber du kannst mittanzen.
เห็นไหม แข็งใส รุ่นโควิด19ต้องได้แบบนี้
โอ้ย
หวานในสีแดงสี
สีแดงค่ะ Ich hol mal die Nummer. เท่าไหร่คะ
สามจ้า
โอ้ voll günstig. กลับไปหาปลรถอีกทีมืออีก
ร้อนๆทางนี้จ้าน้ำแข็งใสจ้านมเย็น จ้า
Ah, tust du nicht da was drauf?
ที่อยู่ข้างล่างไงวุ้นเส้น
Ach so.
เขาหาว่าปลาไม่ได้ใส่อันนี้ให้มันอยู่ข้างล่าง <laughs> มองไม่เห็น
เอาไหมล่ะถ้วยเดียวเหรอ
ถ้วยเดียวค่ะถ้วยเดียวพอ
Warte.
ฮะ
ช้อนอีกก็ได้
เอาดูเอาเอาโซ่ อีกถ้วยหนึ่งอันอะไร
Nee, eine reicht.
Mit Noah holen.
ยา ถ้วยหนึ่ง
Warte.
0 8ไอซ์
ไปเห็นเขาเล่นไพ่เขาวางกับพื้นขอซื้อเข้ามาเลย
ไอติมกะทิไอติมกะทิเบอร์ลิน สวยมาก ทั้งอร่อยทั้งสีสัน สองคนก็กินใหญ่ละ
จะเอาไปทำไม
รอเดี๋ยวจะมาอยู่ตรงไหนอะ อ๋อโอเคงั้นว่ากันอีกที
โมชิมดูลูก
อื
อร่อยไหม อร่อย
Mm.
การันตีหน้าที่
ร้อยมาลูกร้อยมา
อืม
Setz dich hin, bleib Paw Patrol gucken.
Nur merkst du nicht, dass du die
ไอ้นั่นน่ะที่ไอ้อะไรคนทำที่นักร้องอ่ะแต่ว่ามันอร่อยแต่มันเปรี้ยวไปครั้งเนี้ย
ไฮไลท์ของงานไฮไลท์ของ easyMom
อย่าลืมนะคะพระพยาไทยฟ้าคือนะคะมิตรพระพยาค่ะ ไม่มีใครแรงกว่าฉันแล้วล่ะ
อย่า เชื่อเลยเชื่อ
แล้วพอไหม เออสั่งโดยเฉพาะเยียบ ฮัลโหล
ล่วงอีกแล้ว
น้อยไปเปล่าวะ เนี่ย วันนี้จะสู้ใช่ไหมเสีย150
สบายใจ
หมาแดกไปปักได้500ล่ะ
โอ้ย
อย่าพูดดัง อย่าลืมนะคะ Poison Park นะคะ และไทยฟ้าจะเปิดตลาดนัดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะท่านผู้ชมพบกันได้นะคะกับมิสพัทยา
อย่า
ไปในท็อปเธอ เดี๋ยวไปหาจิ๊บก่อน
อย่า
เฮ้ยจอดตรงไหนวะ